สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีมังกรในเดือน มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม เริ่มจากไพ่ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญนะครับผม เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ของคนที่กำลังปลูกพืชอยู่ ปลูกผัก แล้วกำลังมองแปลงผักของตัวเองว่าเฮ้ยมันคุ้มหรือเปล่าวะเฮ้ยมันมันมันได้ผลผลิตออกมาหรือยังแต่ความจริงผลผลิตมันได้แล้วนะเห็นไหมว่ากำลังออกดอกออกผลออกเนี่ยน่ากินทีเดียวว่าเห็นไหมผักกำลังได้เห็นไหมว่าเหรียญพวกนี้คือมันเอาไปขายได้อะ ผักพวกนี้เอาไปขายได้เป็นกำไรที่เขาปลูกหว่านพืชปลูกผลมาเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเหรียญมันออกดอกออกผลเต็มเลย ผักเนี่ยเห็นไหมน่ากินเนี่ยมันเหรียญเหรียญแบบ ออกเป็นเหรียญเต็มเลยแต่ว่ายังเด็ดไม่ได้หมายถึงว่ามันออกมันมันกำลังโตอ่ะ เห็นไหมอยู่ในแปลงผักเนี่ยเต็มเลยมันออกมาเหรียญเดียว แสดงว่าเอาไปใช้ได้เหรียญเดียว แต่ว่าที่เหลือมันก็กำลังจะ ใช้ได้ก็คือกำลังรอต่อไปว่าเฮ้ย เราจะทำยังไงกับไอ้ที่ ลงทุนไปเท่านี้ ลงทุนไปเนี่ยแต่มันได้แน่นอนนะที่กำลังจะออกแปลงที่ว่าแปลงผักทั้งที่เหลือที่ว่าเราจะกลายเป็นเงินต่อไปแสดงว่าเขากำลังรออยู่ว่า ไอ้ที่เนี่ยเป็นเงินเนี่ย กำลังจะได้นะแต่ว่ากำลังรออยู่ว่าจะปลูกเพิ่มจะพอแค่นี้ นั่นแหละ นี่คือความหมาย แต่ไพ่นี้หมายถึงพื้นดวงของราศีมังกร และมันหมายถึงดวงจรดวงจรคือดวงช่วงนี้ไพ่ใบที่สองมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงอดีต อดีตของราศีมังกรแต่อย่าไปเข้าใจผิดนะว่าอดีตนานปูน มันคืออดีตเมื่อ สองสามเดือนเช่นเดือนเราทำนายเดือนอะไรเราทำนายเดือนเดี๋ยวพฤษภามิถุนาอาจจะเป็นสักเดือนเมษาเดือนมีนาเดือนกุมภาเดือน มกราอะไรอย่างนี้ส่วนไพ่ใบที่สามเดือนพฤษภาเดือนเอ้ยไพ่ใบที่สามเนี่ยที่กำลังจะจะเป็นใบที่สามเนี่ยคือเดือนพฤษภามิถุนาไพ่ใบที่สี่คืออนาคตที่ถัดจากเดือนมิถุนาเป็นต้นไปอันนี้พอเข้าใจพอสังเกตเดี๋ยวเริ่มพูดเลยดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลา ไพ่ใบนี้ ถ้าเราพูดถึงคือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดี ดีนะดีมากกว่าร้ายนะ อืม ทานน้ำ ไพ่นี้ดี เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยถ้าเราทำนายถึงพื้นดวงจะบอกว่าราศีมังกรทำงานเก่งครับ มีอะไรมา สมมติว่าให้ขายที่ดินนะ ให้ขายโปรเจกต์อย่างงู้นโปรเจกต์อย่างนี้ให้ทำอะไรอย่างงู้นอย่างนั้นทำได้หมด ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ทำได้ครับทำได้ดีด้วยอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนเงียบๆผู้ชายคนนี้ดูจากลักษณะท่าทางต้องจินตนาการไพ่ให้ออกบางคนอยากเรียนรู้เรื่องไพ่ยิปซีคนจริงผมก็จะเปิดสอนเหมือนกันแหละไพ่ยิปซีเพราะว่าผมก็มีประสบการณ์มามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วที่ว่าเรียนไพ่ยิปซีมาเนี่ยแล้วก็ใช้ในการดูจริงเนี่ยจึงบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะเปิดสอนยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทัก Line oa มาก่อนได้มีมีมีช่องทางข้างล่างเดี๋ยวจะประกาศท้ายคลิป แต่ว่ายังไม่ได้เปิดสอนตอนนี้นะแต่แต่ยังไงถ้าจะเปิดสอนเดี๋ยวจะแจ้งก็ทักมาไว้ก่อนได้แบบแอดมาเป็นเพื่อนหรืออะไรยังไงก่อนได้ใน Line oa นะ Line oa นะครับผมแต่ว่าไอเนี่ย เนี่ยคือสอบถามมาก่อนได้นะอ่าเนี่ยเนี่ยไพ่ใบเนี่ยคือจะบอกผู้ชายคนนี้เนี่ยขมักเขม้นในการ เนี่ยขมักเขม้นในการที่จะ ทำงานเลยเพราะว่าราศีมังกรเนี่ยเป็นคนขยันเป็นคนจริงจังไพ่ใบนี้ดูนะ ว่าเขาเป็นคนที่หน้าเนี่ยเขาจริงจังมากเลยเป็นคนจริงจังและอย่างหนึ่งคือจริงจังไม่พอยังเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าซีเรียสเก่งเพราะจริงจังย่อมมาจากคำว่าซีเรียสบางที ให้เข้าวัดทำบุญ ให้หาหนังตลกมาดู จะทำให้ มันผ่อนคลายหรือบางคนมีวิธีอย่างอื่นก็แล้วแต่แล้วแต่บุคคลทำให้แบบคลายเครียดไม่ต้องมานั่งเครียดปั้นแบบ เครียดมากเกินไปจะไม่ดีไงแต่ราศีมังกรถ้าถามว่าจริงใจเป็นคนที่แบบมีความจริงจังแต่จริงโจ้ไหมจริงๆไม่ค่อยจริงโจ้เท่าไหร่จริงโจ้พอเข้าใจไหมคำว่าอะไรจริงโจ้ก็คือ <laughs> คงไม่ต้องแปลนะ หาจริงโจ้ยาก คือเขาเป็นคนที่แบบ เอ่อถ้ารักจริงอ่ะ หรือว่าจะทำอะไรจริงๆจังๆอ่ะจะเป็นคนจริงจังมากแบบผู้เล่นอะไรอย่างนี้แบบมีตลกอะไรอย่างนี้จะ หายาก จะหากับราศีมังกรยากถ้าโมโหก็โมโหร้ายแต่ว่าร้ายเงียบ ไม่ใช่ร้ายออกมาตรงๆแบบไปทุบตีประทุษร้ายไม่ใช่ เลยบอกว่าผู้ชายคนนี้ถ้าถามว่าเขาจะเอาเวลาไปพิมพ์เม้นด่าคนอื่น ว่าสาเสียเทเสียเนี่ยเขาเอาเวลาไปทำงานดีกว่าเอาเวลาไปหาเงินดีกว่านี่คือลักษณะราศีมังกร แต่ถามว่าราศีมังกรที่อารมณ์ร้ายมีไหมอารมณ์ร้ายแบบร้ายมากแล้วไปลงกับคนอื่นก็มี แต่ว่าน้อยน้อยมากนะแต่ถามว่าเขาอาจจะว่าคุณเคยผมไม่พูดนะแต่แต่แต่ขอพูดหน่อยหนึ่ง คืออย่างเช่นว่าคุณเคยเห็นว่าที่แบบบางที ร้ายแต่ลงเฟซลง แบบลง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  ลงลงเน็ตอะอะไรอย่างเงี้ยไม่เดี๋ยว คือลงไปพอลงไปปุ๊บ สร้างกระแส ให้มันแบบทะเลาะกันแล้วก็มีเม้นนู่นเม้นนี้มา นั่นแหละนี่คือลักษณะราศีมังกรคือถามว่าใครได้ตังค์ก็ตัวเจ้าตัวราศีมังกรน่ะได้ตังค์คือสร้างกระแสลบให้มันตีกันเอง สังคมเดือดร้อน แต่ว่าตัวเองได้ตังค์ นี่ก็เป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งได้เหมือนกัน คือเป็นคนฉลาดแบบแยบยล ราศีมังกรเห็นว่าเขาจะทำอะไรดูเหมือนโง่ๆ ดูเหมือนโง่ว่าทำไปทำไม แต่จริงๆแล้วแฝงด้วยความแยบยล แต่จริงๆแล้วถามว่ามันทุกข์ไหม บางคนก็ทุกข์นะ แต่บางคนก็ คือคุณทำสิ่งไม่ดีมันก็ทุกข์อ่ะ อันนี้เปรียบเทียบในการที่ทำสิ่งไม่ดีนะ แต่บางคน คุณเคยเห็นไหมว่าคนที่ร้ายมากๆ ร้ายมากแบบชนิดร้ายมากๆเลย แต่ว่าหยิบชิ้นปลามัน ไม่บอกใครซึ่งซึ่งหน้า ไม่โจมตีซึ่งซึ่งหน้า เนี่ยแหละก็เป็นลักษณะของราศีมังกรได้เหมือนกัน มีหลายแบบนะครับ ลักษณะราศีมังกร แค่ราศีมังกรถามว่าทำอาชีพอะไรเหมาะ เนี่ยตอบยากที่สุดเลย แต่จะบอก ราศีมังกรทำอาชีพตั้งแต่นางแจ๋ว ผมพูดนะ นางแจ๋วคืออะไรคงรู้นะ ยันผู้จัดการ ยันเป็นเจ้าของกิจการ ลงก่อสร้าง เอ้ย รับเหมาก่อสร้างได้หมด รวมถึงเป็นประธานบริษัทได้หมดเลย มันเป็นอาชีพ มันเป็นราศีที่แปลกนะ เพราะคุณเป็นคนขยันมาก เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายทาง จนกระทั่งสามารถทำได้เกือบทุกอย่าง ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ไปซะก่อน เนี่ยเป็นลักษณะที่แปลก แล้วราศีมังกรผมจะบอกว่า คุณตอนเป็นเด็กอะ อย่างที่ผมพูดตอนหลายๆคลิปนะว่าแม่งเก่งอะ เก่งทุกทาง เหมือนกับ คุณแบบไม่รู้เป็นซูเปอร์แมนมาจากไหน หรือเป็นเบบี้มาจากไหนที่ว่าเก่งมากๆเลย คือจะบอกว่าพ่อแม่นะยังไม่รู้เท่าคุณเลย ที่คุณจะสามารถทำอะไรบางอย่างในเรื่องของปรัชญา เช่นสมมุติว่า คุณไปเตะเก้าอี้ แล้วคุณก็ไม่ร้องไห้ ไม่ร้องไห้ด้วยนะ แต่บางคนก็อาจจะร้อง แต่พ่อแม่เนี่ยไปตีเก้าอี้ บอกว่าทำลูกฉันทำไม แต่ว่าไอ้ราศีมังกรเนี่ย ก็จะบอกพ่อแม่ว่า ไปตีเก้าอี้ทำไม เก้าอี้มันไม่มีความรู้สึกซะหน่อย เนี่ยผมก็พูดทุกคลิปเลย เพราะทำไมผมก็เห็นราศีมังกรเป็นแบบนี้เยอะแยะ เยอะนะที่ว่าผมเห็นเด็กราศีมังกร อืม แต่ถามว่าทำไมโตขึ้นมา มัน มันก็เหมือนกับผู้ใหญ่ทั่วไปหมด เพราะว่าเด็กมันถูกหล่อหลอม ด้วยคำพูดของผู้ใหญ่กับสังคมของผู้ใหญ่ที่หล่อหลอมมา มันเลย เป็นไปตามสังคมที่ถูกกำหนดมา และถ้าราศีมังกรถูกเลี้ยงมาอย่างดีนะ เลี้ยงมาอย่างดีในที่นี้คือเลี้ยงแบบเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง สังคมที่ถูกต้อง ไม่ใช่สังคมจอมปลอม อันนี้พูดเกินไปหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนว่า คือ คือสังคมที่แบบ อ่า คุณจะต้อง อ่า เคารพผู้ใหญ่คนนี้ ต้องทำแบบนี้ ต้องหมอบกราบ ไม่ ต้องอะไรเงี้ย ต้องแบบอะไรเงี้ย คือจะบอกว่า ต้อง คือจะบอกว่าให้เขาไม่ได้มีอิสระทางความคิด จะดีมากสำหรับราศีมังกร อืม แค่นี้แหละ นะพื้นดวง แล้วส่วนเรามาดูไพ่ใบนี้ เรามาดวงดวงจรบ้าง ดวงจรเนี่ยจริงๆจะบอกว่าไพ่มันนี่เป็นไพ่ดี ช่วงนี้จะบอกว่าลงทุนอะไรไปก็งอกเงย แต่มันราศีมังกรต้องดูลักษณะนิสัยพื้นดวงก่อน ว่าเป็นคนยังไง จริงๆเขาจะบอกว่า เขาดูก่อน ต่อให้กำไรจะมาทุกอย่างจะงอกเงย แต่เขาไม่ลงไปทีเดียวนะ เช่นว่า คุณลงทุนในหุ้น เอ บี ซี แต่ว่าคุณจะลงทุนเพิ่มอีกไหม คุณได้ทุนคืนแล้ว กำไรก็ได้แล้วด้วยนะ เห็นไหมหนึ่งดอก แต่ว่า แต่ลงทุนเพิ่มอีกไหม ขอคิดดูก่อน ยังไม่แน่ใจ อาจจะลงทุนเพิ่มอีกนะ แต่ว่าก็ขอคิดดูก่อน เนี่ยมันจะเป็นไพ่แบบนี้แหละ ก็คือหมายถึงว่ายังไม่แน่ใจในเรื่องเกี่ยวกับการลงทุน ถ้าเป็นเรื่องความรักก็ขอคิดดูก่อนเหมือนกัน ให้เวลาผมตัดสินใจหน่อย ผมยังไม่แน่นอนกับอะไรสักอย่างเลย นี่คือแต่ถามว่าได้ไหมก็คือได้แล้ว ได้แล้วหมายถึงถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ใบนี้ถ้าเราเปรียบเทียบพลังงานของไพ่นะ ความสัมพันธ์ ไม่ส่งเสริม แต่หมายถึงว่ามันเป็นไพ่ของคนที่คิดลึกอะความสัมพันธ์มันก็เลยไม่ส่งเสริม คิดลึกอย่าไปคิดลึกๆนะ คิดลึกๆมันเป็นเรื่องของแบบ เฮ้ย มึงคิดสองแง่สองง่ามหรือเปล่า คือจริงๆแล้วไพ่ใบนี้เนี่ย มันเป็นไพ่ของการที่แบบว่าคิดแบบคิดไปคิดมาคิดไปคิดมา คิดว่าจะทำดีหรือเปล่าไม่ทำดีหรือเปล่า สุดท้ายมันเลยไม่ส่งเสริมเรื่องความรัก เพราะผู้หญิง หรือไม่ว่าผู้หญิงอะผู้ชายก็ด้วย ชอบความชัดเจน ชอบความชัวร์ว่าคุณจะชัวร์กับฉันไหม คุณจะชัวร์กับผมไหม มันจะเป็นแบบนี้ แต่ราศีมังกรยึกยักเก่ง เราอย่าเรียกว่ายึกยัก ยึกยักในเรื่องความรัก แต่บทจะฟัน ก็ฟันเลย ไม่เลยรอ ไม่อะไร ไม่อะไร ไม่ให้ท่า ถ้าเอาก็เอาเลย จึงบอกว่าเขารอดูจังหวะ ในช่วงนี้เฉยๆ ช่วงนี้ได้ทุกเรื่อง แต่ได้ได้ทุนแล้วนะ คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะที่เหลือเนี่ย ที่เหลืออีก หกเหรียญเนี่ยไม่ได้ ได้ครับ แต่เพียงแต่มันอยู่แค่ระวังการรอคอยเฉยๆ เพียงแต่ตอนนี้ก็แค่ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงดูสถานการณ์ก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดไพ่ใบต่อไปให้คุณดูว่ามันจะเป็นยังไงในดวงอนาคต ไพ่อดีต อดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้ เห็นไหมว่ามันสำเร็จแล้ว อันนี้แล้วแต่นะว่าคุณจะเป็นโครงการร้อยแปดพันเก้าอะไร แต่มันสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วในที่นี้คือหมายถึงอะไร เช่นคุณลงทุนในคอนโด อันนี้ตอนนี้ก็แผ่นดินไหวกันจ้าละวัน แต่ว่าเชื่อไหม ตอนนี้ตอนคุณลงทุนคอนโด คุณลงทุนใน อสังหา คุณลงทุนใน หุ้น คุณลงทุนอะไร คนอื่นก็จะ บิตคอยน์ก็ด้วยนะ คือคนอื่นเขาจะแบบ มีปัญหายังไง ไว้ป่วงแค่ไหน เชื่อได้เลยว่าราศีมังกรกำไร หรือว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการลงทุนอะไรพวกนั้น แต่เกี่ยวกับธุรกิจ ได้ผลได้กำไร ออกดอกออกผลและโครงการคุณกำลังจะสำเร็จ สำเร็จครับ ผมพูดว่าตอนนี้เดินมาถึงเกือบถึงเส้นชัย บางคนนะ หรือบางคนเดินมาถึงครึ่งทาง แต่มันเป็นไปได้สวย แต่ทำไมถึงได้ไพ่วันนี้พูดละเอียดเลยนะหนึ่งสองสามเจ็ดเหรียญเพราะว่าที่ว่าคิดมากไงมันเลยต้องตัดสิน ว่าคุณต้องตัดสินใจฟันลงไปเพราะว่ามันสำเร็จ เดินมาถึงครึ่งทางแล้ว ที่เหลือคือการตัดสินใจของคุณว่าคุณจะทำยังไงต่อไปมันอยู่ที่การตัดสินใจมันอาจจะอยู่ที่ใครสักคนในองค์กรหรือในบริษัทหรือใครก็ได้แต่ตัวคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะไปทางซ้ายหรือทางขวาเห็นไหมดาบเนี่ย ถ้าคุณตัดสินใจได้ทุกอย่างจะไปได้สวย เลยบอกว่าการตัดสินใจของบางทีนะ คุณต้องรู้เรื่องหุ้นก่อนว่าหุ้นเนี่ยหุ้นส่วนเนี่ยมันเกิดจากการตัดสินใจของทุกคนร่วมกันแต่คุณจะต้องตัดสินใจฟันลงไปด้วยมันหมายถึง ใครถือหุ้นใหญ่อะ ผมพูดแค่นี้นะ ดวงราศีมังกรอาจจะเป็นดวงถือหุ้นใหญ่ก็ได้ใครจะรู้แต่ว่า บางคนไม่ได้ถือหุ้นไงแต่ว่าดวงบางคนเนี่ยเป็นคนทำบริเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นอะไรนะ เจ้าของร้านหุ้นร้านหุ้นอะไรหุ้นส่วนจำกัด ผมพูดไม่ถูกนะก็ได้อาจต้องเป็นร้านขายของชำก็ได้ผมพูดตรงๆอ่าเป็นร้านขายของชำแต่ตัวเองเป็นคนดูแลแต่สมมติลูกหลานมาแล้วก็บอกว่าจะปิดหรือไม่ปิดแต่ลูกหลานจะมาดูแลต่ออะไรแล้วแต่นะ คุณต้องเป็นคนตัดสินใจเพราะว่ามันเดินมาถึงครึ่งทางแล้วจะเอาไงต่อกับธุรกิจของคุณนั่นเป็นเรื่องของคุณ แต่ถามว่าเป็นยังไง อนาคตอะอนาคตที่ถัดจากเดือนมิถุนา ตัดสินใจไปแล้ว การตัดสินใจทำให้บัลลังก์ของคุณไม่มั่นคงหรือเปล่า ไพ่ใบนี้คือมีหน้าที่ที่ต้องแบกรับมากขึ้น ผมพูดนะ คือจะบอกว่าตัดสินใจไปแล้วอ่ะ มันจะทำไม่ว่าคุณจะไปทางซ้ายไปทางขวาผลก็คือ ทำให้คุณมีหน้าที่ที่แบกรับมากขึ้น เพราะว่านี้คือกษัตริย์ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ที่สั่นคลอน บางคนเนี่ย ถึงกับกระอักเลยนะว่า แบกรับไม่ไหวแล้ว ที่เรามีหน้าที่แบกรับมากขึ้นน่ะแบกรับไม่ไหวแล้วจะกระโดดลงแม่น้ำแล้วความจริงนี่ไม่ใช่แม่น้ำแต่เป็นทะเลนะกระโดดลงทะเลเลย ก็คือไม่เอาแล้วไม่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 เอาแล้ว จึงบอกว่า ถ้าคุณทนต่อไปได้ ดวงจะเปลี่ยน เป็นดี ถ้าทนต่อไปได้นะแต่ถามว่าคุณต้องมีวิธีและทางออกที่ฉลาดก่อน แต่ถามว่าคุณจะมีวิธีแก้ไขแบบไหนนั่นเป็นเรื่องของคุณ หรือจะมาปรึกษาผมก็ได้ในส่วนตัวที่ว่าจะดูหลังไมค์ ว่าจะมีทางออกยังไงถ้าสมมติคุณเจอปัญหาแบบนี้นะครับผมจบไปแล้ว ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซิงโงเฮงหรือว่าจะดูอะไรกับผมติดต่อทักไลน์ ไอ ดี มาได้ที่เป็นผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีและหมอดูโงเฮงในออนไลน์นะครับผมก็ทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านคลิป YouTube หรือเป็น Line oa ก็ได้ ผมก็พูดทุกคลิปนะครับ Line oa เป็นช่องทางอิสระมันเป็นช่องทางแบบธุรกิจนะส่วนใหญ่ผมจะรับทางนี้มากกว่าถ้าเป็น Line oa เพราะว่ามันรับได้ไม่จำกัดนะ Line oa ผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์เต็มที่ผ่านทางก็คือดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ นะครับผมก็มีอะไรก็ speakerphone ผ่านทางโทรไลน์แบบคุยกันเลยแบบไม่เหมือนมาดูคนอื่นทั่วไปแล้วส่วน มีถ้าทำเป็นไลน์ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไลน์ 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 add friend น่ะก็คือทางไลน์ทาระสองห้าหกเนี่ยมันจะเป็นเพื่อนกันเลยแต่ทางเป็นเพื่อนกันผมก็จะมีจำกัดนะก็คือตอนนี้ยังผมยังรับเป็นเพื่อนอยู่ถ้าใครที่อยากเป็นเพื่อนกับผม แล้วดูลายมือกับผมแบบเป็นส่วนตัว เป็นเพื่อนเป็นส่วนตัวเลยอ่ะก็ไลน์ทาระสองห้าหก นะอืมหรือถ้าเป็น Line oa มันจะเป็นช่องทางธุรกิจสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าผมจะรับช่องทางนี้มากกว่า นะครับผมมันเพราะมันรับได้ไม่จำกัดนะครับแต่ตอนนี้ ไลน์ โอ ไลน์ทาระสองหกยังรับได้อยู่ก็จะรับไปแต่ยังไงสักวันมันต้องเต็มแหละแต่ยังรับอยู่นะอืม ก็แล้วแต่ ที่สำนักงานจะมีลายมือพี่ซีโงเ่เฮงถ้าใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็มาได้ลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขสี่อย่างจุใจชุดใหญ่ไฟกระพริบสี่อย่างนะครับผมจุใจชุดใหญ่ไฟกระพริบสี่อย่างที่สำนักงานแบบ วี ไอ พี แบบ วี ไอ พี นะครับผม แต่ทุกอย่างเนี่ยมันจะมีเวลาจำกัดถ้าใครที่เตรียมคำถามผมแนะนำให้เตรียมคำถามมาเพราะทุกอย่างจะมีเวลาจำกัดก็คือเตรียมเรื่องที่จะถามมาไม่ต้องเยินเยอะนะครับผมก็จะได้เปิดประเด็นปิดประเด็นไปเลยไม่ใช่ว่ามายาวๆแบบอ่าสองชั่วโมงสามชั่วโมงยังไงไม่ได้นะก็คือเตรียมปัญหามาที่จะถามอาจจะมีต่อเวลาให้สักประมาณสิบห้านาทีหรือยังไง ที่สำนักงานมีหนึ่งชั่วโมงแบบ วี ไอ พี หรือจะเป็นหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ วี ไอ พี เหมือนกันก็ต่อให้นะเต็มที่ก็คือหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ว่า ถ้ามีวิธีหนึ่งที่สำนักงานคือแบบ ลายมือ พี ซี แบบ ธรรมดาตรงนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดานะ แต่ราคาจะย่อมเยาลงมา อ่า ตรงนี้เขาเรียกว่าธรรมดาก็คือจะอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงเต็มที่ที่สุดครับผมคงไม่มีอะไรมาก ส่วนแบบออนไลน์ก็ อยู่ที่ครึ่งชั่วโมงนะครับผม ส่วนใครที่ ตอนนี้ผมก็อาจจะมีการเปิดการสอนการเรียนการสอนไพ่ยี่สิบสี่ นะครับผมก็หรือจะเป็นลายมือก็สามารถ add add เขาเรียกอะไรนะ อ่าทัก Line oa add friend มาไว้ก่อนได้ก็คือ add friend ใน Line oa มาได้ก็คือถามสอบถามอะไรมาก่อนก็ได้นะที่ว่าผมจะเปิดสอนเนี่ยหรือว่าทักมาเป็นเพื่อนไว้ก่อนก็ได้หรือติดตามไว้ก่อน ใน Line oa เพราะว่าถ้าเกิดเปิดสอนวันไหนก็อาจจะประกาศตอนนี้ก็เตรียมบทเรียนแล้วที่เหลือรอดูสถานที่รอดูอะไรต่างๆพร้อม ตอนนี้ก็คิดไว้ก่อนนะครับผม ส่วนที่สำนักงาน อ่า ผมมีแบบ Super วี ไอ พี ส่วนใหญ่ Super วี ไอ พี เนี่ย ตอนคือผมจะดูให้กับแขกที่มาจากต่างประเทศ หรือจะเป็นดูให้มหาเศรษฐี เจ้าสัวอะไรต่างๆที่แบบมีศักยภาพมากจริงๆ เพราะว่า Super วี ไอ พี เนี่ยก็คือเป็นโค้ชไปด้วยในตัว แล้วก็ผมเป็นโค้ชด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีการโค้ช จะมีการดูลายมือซีโงเห้งตัวเลข แล้วก็จะเป็นการดูแลยาวๆ เพราะว่าการ โค้ชไปด้วยในตัวเนี่ยจะคือค่าโค้ช หลายคนคงรู้ว่ามันแพงอยู่แล้ว และอย่างหนึ่งคือการ train อะไรต่างๆไปด้วยในตัวเนี่ย มันก็ เอ่อ ตรงที่แบบว่า เดี๋ยวผมต้องแจ้งก่อนว่า ที่ว่าดูครั้งหนึ่งในที่ว่าแบบ Super วี ไอ พี เนี่ยคือครั้งหนึ่งที่มาดูหนึ่งครั้งเนี่ย ก็คือยาวๆไปเลยนะ แบบไม่มีจำกัดเวลานะ แล้วก็ ครั้งต่อไปผมแถมให้อีกสองครั้ง ก็คือคุยจนกว่าแบบคุณจะเคลียร์ปัญหาได้อะ ก็คือ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับผมก็อาจเป็นการโทรคอลหรือว่าจะเป็นการที่แบบทักมาถามอะไรอย่างนี้ แต่ว่าโทรคอลสองครั้ง แล้วก็ทักมาถามเราอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง อะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะ ที่ทาง Super วี ไอ พี ก็สามารถทักมาได้ สอบถามราคา แต่ผมจะมาแจ้งก่อนเลยเลยดีกว่าว่าราคาแบบ Super วี ไอ พี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มันจะแพงที่สุด แพงกว่าเยอะเลยแหละ เพราะว่ามันค่อนข้างพิเศษนะครับผม ส่วนใหญ่จะรับแต่แขกต่าง ส่วนใหญ่เนี่ย วี ไอ พี มันจะมีแต่แขกต่างชาติต่างประเทศหรือว่ามหาเศรษฐีจริงๆ ก็ตรงนี้จะรับเทรนแบบพิเศษเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะแบบมีดูให้คนอื่นบ้างนะครับผม เพราะว่าเขาให้ไอเดียมานะครับผม ก็ประมาณนี้ ใครว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ กดถูกใจ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ